เอาจริงพวกของขึ้นอ่ะ
ตอนไอ
ออกซ้ายออกซ้ายเออนี่นี่นี่แหละนี่แหละไปเลย
พวกของขึ้นนี่ต้องตบบ้องหูนะ
เราจะไปทะเลกันนะครับตอนนี้
ตอนไอตอนผมอยู่ที่ทำงานเก่าใช่ไหม ตอนอยู่ทะเลตอนอยู่โรงแรมนู่นเลยนะ
ตอนนี้เวลาหกโมงหกโมงตรง
เออ
ก็คือแบบปล่อยตัวเองเกินไงกินไปกินแบบกินเยอะพี่จนแบบสติหลุดอะ
เออ ใช่ไหม
สติเล็ดสุดด้วยสติหลุดเสร็จของแม่งขึ้นสี่คนสี่คนอะเอาผมไม่ลงอะเอา
เอาไม่อยู่
ไม่
ผมไม่ลงอะผมคนเดียวกระชาก
ไม่ไม่
ไอ้กู
หมดอะ
กูเอาอยู่กูตบบ้องหูมึงอะอยู่แน่เลย
ไม่จริงจริงจริงอันนี้มี
จริงๆ ไม่ใช่เพื่อนกูนี่แหละเมาลิงลมสักลิงลม
นะ เมาเหมือนกัน
แล้วมันกระโดดน้ำตุ้มว่าย ว่ายโคตรเร็วเลย เป็นของขึ้นอ่ะ
เขาชน ข้าวไหมจ๊ะ เป็นไงบ้างใครของ ที่ไกด์บอกให้ออกทางซ้ายถ้าเกิดไปทางขวาจะออก
นี่เราเดินไปตรงนี้แหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวยมากสวยมาก สวยจริงๆต้องเก็บบรรยากาศมานิดนึงอุ้ยเป็นร้านอาหารนี่หว่าเธอ
เฮ้ยพี่ปามาตอนไหน
ฮะ
พี่แอน
ไหน ไม่ใช่ <laughs> มาแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยอะไรแม่ตามมา
ตามมาสิ
อ้าว แม่มาพอดีแล้วไอ้น้ำทะเล
โอ้โห
พี่โอ๊ค
ฮะ
อ่านไหม
อ่ะไอ้ตอนนี้เขาเรียกแหลมแท่น
อ๋อเนี่ย
แหลมแท่นจะเป็นพวกร้านอาหารที่เขามีพื้นที่จับจอง
อะไรอีก แม่ฝัน
โอ้โหพี่ขึ้นสุดยอดเลยพี่นะ
โอ้
ไหนนี่พี่อาทิตย์อาทิตย์กำลังตกเลยพี่
น้ำ มีเมฆหมวก
แต่เป็นโขดหิน
มีเมฆบัง
เออเสียดายเวลาถ้าเรามากันห้า ถ้ามาเวลาห้าโมงครึ่งจะโอเคเลย
หนาว
บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับโอ้ยอากาศเย็นมากเลยนะ
หนาว หนาวอาบน้ำมา
นี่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 ชายหาดอยู่นู่นเราจะเดินไปไหม ไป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 เดินไปไปไป
ไป ไปเดินไปลองสัมผัสน้ำทะเลดีกว่าไม่มานาน
ไป
ไปไหม
ไปไปไหมครับ
ไป
ไปโอ้โหใจมากเลยอ่ะ
ไป
ได้ใจมากเลยอ่ะ
เอารองเท้ามาด้วยเนาะ
บรรยากาศในหาดแหลมแท่น อันนี้ลูกชายเหรอครับ
ลูกชายค่ะพาลูกชายมาเที่ยวทะเลอันนี้ลูกชายคนเล็กค่ะ
ลูกชายคนเล็กเหรอ
ชื่อน้องเดย์
น้องเดย์ใช่ไหม
น้องเดย์
แต่มันคลื่นแรงมากเลยนะ
ใช่ใช่
คลื่นแรงมากเลย
อุ้ยอะไร ตกไหมอ่ะ ไม่ตกอย่างนี้
แล้วพรุ่งนี้เราจะออกมาทะเลกันไหม
เจสกี้
ไม่รู้
โอ้โหจะดับ
หรือจะอยู่ในบ้าน
พี่คิดว่าคืนนี้จะนอนกี่ทุ่ม
โอ้เจส
ต้องถามก่อนเถอะ
เออ
จะนอนกันตอนไหน
จะรอดหรือเปล่าหรอก
เออ
ใจมากเลยลูก
ไม่แต่ ดูคลื่นแล้วมันโอเคไง
น้องเดย์ไหวไหม
ตอนเช้ามัน
แต่ตอนนี้เป็นจุดแหลมแท่นเป็นร้านอาหาร
ตอนนี้คือ น้ำมันขึ้นไงพี่พอตอนเช้าน้ำจะลง
เออ ที่เขาจับจองไง
นู่นต้องอยู่ตรงนู้นเลย
เอออากาศเย็นดีนะ
ฮะ
อากาศเย็นมากเลยอ่ะใช่ไหม
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนนี่ไงแม่หนูนี่ไงแม่หนูอันนี้อันนี้แม่แม่แม่น้อยอันนี้แม่ใหญ่ มีหมาด้วย โอ้โห มัน
ห้าวห้าวหมาห้าวห้าว หมาห้าวห้าวด้วย
หมาเห่าเหรอ
ห้าวห้าวด้วยเหรอ ใครเหรอใครถ่ายรูปเรา ใครถ่ายรูปเรา ชื่ออะไร
บรรยากาศ หาดบางแสนนะครับ คลื่นแรงเลยพี่คลื่นแรงมากเลยแต่อากาศเย็นมากเลยนะ เออ กายวอล์กที่มาทะเลมาจบชมวิว ดูครับท่านผู้ชม แรงขนาดไหนดูขึ้นเอาแล้วกัน พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่คลื่นคลื่นตรงสกายวอล์ก แต่ว่าคลื่นแรงมาก นี่คลื่นแรงมาก เห็นไหมฮะ ต้องจับเชือกไว้เลยนะ คลื่นแรง ก็ยังมีเรือเล่นอยู่นะสกายวอล์ก ตามคลื่นเลยนะตอนนี้คือ โยกแยกตามคลื่นเลยครับท่านผู้ชม ครับเห็นไหมครับคลื่นคลื่นแรงมาก คลื่นแรงจริง นี่ครับชายหาดบรรยากาศหาดบางแสน ตอนหกโมงเกือบหกโมง โมงยี่สิบแล้วตอนนี้ คลื่นแรงมากอันนี้คือจุดชมวิวสกายวอล์กยื่นมาทางทะเลนะครับท่านผู้ชม
โดนน้ำกระจายใส่เลยเหรอ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ คลื่นแรงมาก ดูครับคลื่นคลื่นแรงมากนะครับ อันนี้ยกแยกตามคลื่นนะ เนี่ยริมสุดเลย บรรยากาศหาดบางแสนนะ ทุกคนก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ที่สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมารับบรรยากาศ หาดบางแสนนะ คนหนาแน่น ที่นี่ยังไม่กลับบ้านกันนะครับ
เขาสาปแช่งกันทั้งประเทศเลย เออมันบ้า ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทุกคนมานั่ง รับบรรยากาศชมวิว หาดบางแสน ทุกคนก็ยังหนาแน่นอยู่ คนเยอะนะ ถึงแม้เวลาจะหกโมง ต่างก็มาชมบรรยากาศ ชายหาดบางแสน ยังไม่ขยับไปไหนเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศผู้คนมานั่ง แต่อากาศก็เย็นสบายมากเลยนะ ช่วงเย็นเนี่ยอากาศเย็นดี คลื่นแรง คลื่นแรงก็มีผู้คนก็มาเล่น ยังไม่กลับกันนะ คนก็ยังอยู่ในชายหาด บางแสน ตรงจุดนี้จะเป็นแหลมแท่น ที่ร้านอาหารร้านอาหารก็จับจอง เด็กก็ชมวิวแล้วก็นั่งทานอาหารไปด้วย มานั่งชมวิวทิวทัศน์ รับบรรยากาศลมทะเล ชายหาดบางแสนนะครับท่านผู้ชม แต่ดูบรรยากาศข้างใน อันนี้โรงแรม เอส ทู จัดเรื่องสัมมนา ทางหลวงก็มาในสัมมนาในส่วนของงาน โอ้โหคลื่นแรงมากเลย ไปดูจุดสกายวอล์กสกายวอล์กตอนที่เขาเดินเข้าไปข้างใน เดินไปในชายทะเลถ่ายวิว มี มีครอบครัว family นี่เรืออะไร ฮะ กล้าขึ้นไหม กล้าขึ้นไหมกล้าขึ้นไหม จับเลยจับเลยจับเลย
จับตั้งไว้
จับเลยจับเลยจับเลย จับเลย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 สองสองมือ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  สองมือสองมือสองมือโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
ชนละชนละ
โอเคไหมโอเคไหม
กลัวเหรอกลัวกลัว
โอเคไหมโอเคไหมกลัวใช่ไหม
กลัวกลัวกลัว
ต้องให้แม่มาจับด้วยให้แม่มาจับด้วย คลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก
โอ้ยอย่า กลับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ตอนเช้านะ
ต้องให้แม่มาจับด้วย คลื่นแรงมาก
แม่ก็กลัวนะ
กลัวไหมแต่แต่มันคลื่นแรงไง
พรุ่งนี้มาใหม่ตอนเช้าเนาะ กลับก่อนเนาะ กลับก่อนไหม
เดี๋ยวเราไปชมตรงนั้นเดี๋ยวเราไม่กลับ ไป
ก็ไปเดิน
ไปวอล์ก โอ้โหคลื่นแรงมากนะครับยิ่งตอนดึกคลื่นแรงจริงเลยนะ อืม มีแต่เด็กมาเล่นกัน ผู้ปกครองก็ดูแลคลื่นมันแรง คลื่นแรงครับตอนตอนกลางคืนคลื่นแรงมาก โอ้โห แต่ก็มาเล่นน้ำยิ่งดึกตอนหกโมงก็คลื่นก็แรง ผู้ปกครองจะดูแลเนี่ยเป็นพิเศษคลื่นแรงมาก
นาวาทำไมมันถึงแบบนี้
ดูสกายวอล์กข้างหลังข้างใน ทุกคนก็ยังหนาแน่นอยู่นะ แต่บางแสน วันเสาร์ที่สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์ก นี่ครับท่านผู้ชม สกายวอล์กด้วย จะซูมไปดูก่อนนะ เดี๋ยวไป ชมวิวสกายวอล์กค่อยกลับสกายวอล์กสกายวอล์ก โอ้คลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากครับท่านผู้ชม คลื่นแรงคลื่นแรง ไปได้เลยนะครับ นี่ ทะเลของจริงพี่ โอ้โหคลื่นแรงมากเลยอะ โอ้คลื่นแรงนะนี่ คลื่นแรงนะนี่คลื่นแรงมาก โอ้โอ้โอ้ คลื่นแรงมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้พระอาทิตย์ตกดินนะครับยามแลงครับ โอ้โห เห็นผู้คนนะครับเข้ามา เห็นไหม โอ้ สุดยอดมากเลย เดินเดินแทบจะยืนยืนไม่อยู่นะครับเพราะว่าคลื่นแรงมาก คลื่นแรงจริง โอ้ย คลื่นแรงมากคลื่นแรงมากเห็นไหมครับน้ำทะเล โอ้โหคลื่นนะครับดูคลื่นนะครับ ที่ทะเลนะครับ โอ้โห โอ้คลื่นแรงมาก คลื่นดูคลื่นนะครับดูคลื่นนะครับท่านผู้ชม คลื่นแรงมากคลื่นแรงคลื่นแรงตอนนี้เวลา หกโมงสิบนาที นะครับหกโมงสิบนาที หาดบางแสนนะครับ หาดบางแสนนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับดูคลื่นนะครับ บรรยากาศบางแสนนะครับ นี่คือการเดินชายฝั่งนะครับ ชายฝั่งนะครับ คลื่นแรงมากเลยนะครับ โอ้โห ดูคลื่นนะครับ บรรยากาศก็มีคนก็มาเล่นน้ำน้ำก็มันโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ด้านนอกด้านใน คลื่นแรงคลื่นแรง มีเด็กๆก็มา ชมบรรยากาศนะครับ ชายหาดบางแสน ดูคลื่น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  คลื่นแรงมาก กล้าเดินลงไปไหมคลื่นแรงมากเลยนะ
ลงไปแล้วลงไปแล้วไม่ลงไม่ลง
เออ น้ำคลื่นแรงมากเลย
ไม่ไปขี่บานาน่า
ขี่น้ำปะโรดเหรอ คลื่นแรงจริง
โอ้โห
อันนี้หกโมง สิบห้านาที เลี้ยงแผนก เลี้ยงแผนก เฉพาะกิจ ที่คุยกันเองจัดเอง แล้วก็มาชมบรรยากาศชายหาดบางแสนด้วยครับ อากาศรู้สึกจะ จากลมทะเลมาก็จะหนาวๆนิดนึง ตอนนี้หกโมงครึ่งหกโมงยี่สิบห้า หกโมงยี่สิบห้า บรรยากาศก็สบายสบาย มานั่ง รับประทานอาหาร ชมวิว รับลมทะเล รับลมทะเลก็ช่วงประมาณ หกโมงถึงสองทุ่ม ถือว่าก็โอเคนะครับท่านผู้ชม รับบรรยากาศ อืม รับบรรยากาศ เดินชม วิวบรรยากาศชายหาดบางแสนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมดูก่อนว่า ตรงชายหาดนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ฮะ ก็มีผู้คน ยังมีรถเข้ารถออก อยู่เรื่อยๆนะครับผม ถือว่าบรรยากาศโอเคนะ ช่วงเย็นนี้ลมเย็นสบายไม่ร้อน ไม่ร้อนแล้วก็ ผู้คนที่จะมานั่ง รับลมทะเล หาดบางแสนช่วงเวลาหกโมงถึงสองทุ่ม ถือว่า ก็โอเค ในระดับหนึ่ง บรรยากาศแสงสีเสียงร้านอาหารก็เริ่มเปิดไฟ เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับท่านผู้ชม ร้านอาหารโรงแรม ก็เริ่มเปิดไฟเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่มาพักผ่อน ช่วงวันหยุด ช่วงวันหยุดนะครับ วันหยุดพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์
ไปเลยปะ
ในซอยที่ลุงอ๊อฟ เข้ามาสัมมนาแล้วก็ มาพักผ่อนกับ ทางแผนกเคม คือนัดน้องกันมาทุกแผนกทุกคน ก็เตรียมใจพร้อมใจกันเข้ามา ที่จะมาพักผ่อน ที่ชายหาดบางแสนครับท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็จะถ่ายทอดคลิปต่างๆ ที่ฮาปาร์ตี้ของงาน เคม งานเกมที่ วันหยุดพักผ่อน ก็มาช่วย มามา จัดเลี้ยงปีใหม่ก็ว่าได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ตามด้วยนะครับขอบคุณครับ